อ้าวทุกคนวันนี้เรามารีวิวของเล่นราคาถูกนะคะ ตัวละ 40 บาทริมน้ำกันเลย มีเจ้าหนูแฮมสเตอร์ เปิดตรงไหนเอ่ย ว้าว ว้าว ท้องฟ้าสดใสไปหมดเลย ว้าว นี่หนูแฮมสเตอร์ แล้วก็มีเจ้าช้าง นี่ แล้วก็มีเจ้ากรีน โอ้โห มีเจ้า dog ด้วยทุกคน วันนี้เรา นี่ ราคาถูกกัน Chao Noi ส่งเสียงนะคะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ ว้าว รีวิวริมน้ำแบบนี้จะตกน้ำหรือเปล่า โอ้โห อีกนิดเดียวจะตกน้ำแล้วทุกคนว้าว ว้าว โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ กับรีวิวของเล่นราคาถูกของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย